สวัสดีค่ะ นกชฎาพรค่ะ นั่งเล่นหลังบ้านค่ะมื้อนี้ นั่งเล่นอยู่หลังบ้าน อากาศดีดี อากาศกำลังสิเข้าหน้าหนาวเนาะ กินผลไม้ นั่งเล่นอยู่หลังบ้าน มื้อนี้ก็บ่มีแดด เป็นครึ้มๆนี่ล่ะ อากาศดีคัก ยามมื้อเช้าบางมื้อก็สิบเก้าองศานะคะ สารคาม กันทละ ทางกันทละ ตอนนี้ก็กำลังจะเกี่ยวข้าว เสียงรถเกี่ยวข้าวก็ดังวุ่นๆอยู่ บางคนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเนาะ บางนา เพิ่นเกี่ยวข้าวดอ ข้าวเจ้าดอ ถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว บ้านใดแหน่ ผู้ใดเกี่ยวข้าวแล้วแหน่ ปีนี้ข้าวเป็นราคาบ่น้อ นกคือสิบ่ได้ขายดอกข้าวปีนี้ เอาไว้ถ้ากิน เพราะว่านาโคกบ่ค่อยได้ผลเนาะ ก็สิเก็บไว้กิน เหลือกินพู้นละจั่งจะขาย แต่ว่าบ่รู้ว่าราคาข้าวปีนี้มันเป็นจั่งใดนะ ลองรอเบิ่งผู้เพิ่นเอาไปขายเนาะ แต่ว่าก็มีบางคนเพิ่นก็เว้าว่า บาง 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 บางเจ้าก็ได้ราคาสิบบาท สิบบาทกว่า บางเจ้าก็สิบเอ็ดบาท เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ ข้าวเจ้า แต่ว่าก็แล้วแต่ข้าวเดะ แล้วแต่ข้าวไผสิงาม ข้าวไผสิบ่งามจั่งซี้นะ มันก็มี มันก็มี เอ่อ เขาเบิ่งตาม ตามข้าวนั่นล่ะเนาะ ผู้เขาซื้อก็ได้ แต่ว่าปีนี้นกบ่ได้ขายดอก เก็บไว้กิน เพราะว่านาโคกมันบ่ได้ผล บ่ บ่น่าจะเชื่อเลยว่ามัน มันจะ จะเป็นแบบนี้ บ่เคยมีจักเทื่อเนาะ ปีใดก็ได้ข้าวหลาย ปีกายนี่ ปีกายนี่ เอ่อ ได้หลายเดะ ข้าวนาโคกน่ะ ข้าวนาโคกได้หลายปีกาย แต่สะออน แต่ฮวงใหญ่ใหญ่ แต่ว่าปีนี้มันบ่มีน้ำเนาะ นาโคก มันก็เลยบ่ได้ผล มาคุยเล่นกัน อากาศดีดีแหมมื้อนี้แหม แต่ว่ามื้อเช้านี่คือจั่งสิแดดออก แต่ว่าตอนนี้บ่มีแดด เป็นครึ้มๆ คือจั่งฝนจะตกกะพ้องนั้น เขาก็บอกว่าสิมีพายุเข้าเนาะ ว่าวันที่เท่าใดล่ะ เริ่ม บ่แม่นเริ่มตั้งแต่มื้อนี้มื้ออื่นไปนี่ติ ฮอดสิ้นเดือนบ่ พายุ จริงแล้วก็บ่อยากให้มันตกดอก เพราะว่าหน้าคนจะเกี่ยวข้าวแล้วมันลำบากนะ เขาเจ้าจะต้องตากข้าว ถ้าฝนตกมันก็ตากบ่ได้เนาะ ลำบากกันอีกชาวนา ถ้าผู้เพิ่นเอาไปขายเลยก็บ่เป็นหยังล่ะวะ แต่ถ้าผู้ที่ต้องตากไว้ถ้ากินน่ะ ถ้ามีฝนจั่งซี้นะ มันก็ลำบากจักหน่อย คือมันต้อง ต้องเก็บให้ทันน่ะเนาะ ถ้าโดนฝนแล้วมันก็บ่ดีอะ บางเทื่อข้าวมันก็จะเป็นข้าวโม่ ข้าว ข้าวมันโม่มันขึ้นราอิหยังไปจั่งซี้ไป ถ้ามันบ่แห้งนะ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นการว่าคันมีฝนหน้า หน้าเกี่ยวข้าวน่ะ มันก็สิบ่ดีปานใดเนาะ แต่เฮ็ดจั่งใดได้มันเป็นพายุมันก็ต้องเข้าตามที่มันสิเข้านั่นล่ะ <laughs> ห้ามมันบ่ได้ธรรมชาติ <laughs> คือว่าล่ะ เสียงรถเกี่ยวข้าวดังเวินๆ เนี่ยทุ่งติดกับนานกนี่ เขาเจ้าก็สิเกี่ยวอยู่เร็วๆนั่น เหลียวไปมันก็เหลืองอร่ามแล้ว เหลียวไป มันมีทั้งข้าวใหญ่ทั้งข้าว ข้าวดอเนาะ อันเป็นข้าวใหญ่ก็ยังเขียวๆอยู่ ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้ถอกดี ทันได้ถอกหมด ที่เป็นข้าวใหญ่ อันที่เป็นข้าวดอเขาเจ้าก็สิได้เกี่ยวแล้วล่ะ คิดว่าเหลียวไปคิดว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง อย่าง อย่าง อย่างโดน อย่างเร็วๆก็อาจจะบ่ถึงอาทิตย์ มันจะได้เกี่ยวเนาะ อืม บรรยากาศดีคัก ออกมานั่งเล่นนั่งคุยอยู่หลังบ้าน มื้อนี้นกก็สิมาบอกทุกคนเนาะ นกได้มีช่อง YouTube นกก็สิเฮ็ดคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ติดตามเนาะ ถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็ให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นกนำเด้อค่ะ เพราะว่านกก็สิเริ่มที่สิเฮ็ดคลิปใหม่ เพิ่งเฮ็ดคลิปใหม่เนาะค่ะ ลง YouTube เพื่ออยากมาคุยกับพี่กับน้อง คุยเล่นกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากถามอิหยังเข้ามาก็ถามเด้อค่ะ อันใดตอบได้ก็สิตอบ <laughs> อันใดตอบได้ก็สิตอบ อันใดตอบบ่ได้ก็สิผ่าน <laughs> เนาะ คุยเล่นกันม่วนๆไป สนุกสนานไป ได้เห็นหน้าเห็นตากัน มีคลิปอิหยังดีๆนกก็สิเอามาลงให้เบิ่ง เป็นคลิปทั่วๆไป คลิปนั่งเว้านั่งคุยจั่งซี้ก็อาจจะมีแล้วก็แล้วแต่ว่านกสิมีคลิปอิหยังมาลงเนาะก็ถ้าติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ แต่นี่นกก็สิเฮ็ดเป็นคลิปแรก เป็นคลิปแรกของช่อง YouTube ของนกเนาะ ชื่อช่องก็เอ่อ เขยไทยสะใภ้ออสซี่เนาะค่ะ ชื่อช่อง ให้เพื่อนๆทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นกนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเพื่อสิเฮ็ดคลิปออกมาให้ได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ได้ติดตามกันไปเรื่อยๆ สิมีคลิปแบบใดแน่ก็คอยติดตามไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องน้องใหม่ค่ะ เขยไทยสะใภ้ออสซี่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นก็ค่อยคุยกันใหม่ มีคลิปดีๆมาให้ลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย